สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ผลผ่านมาเมื่อวานนะครับ รอบ ปกตินะครับผมก็ เข้า เด่นหนึ่งนะครับ BP เข้าตัวเจาะ 5 7 นะครับ แล้วก็ลาวพัฒนานะครับ ก็เข้าตัวเจาะ 01 นะครับ น้อยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับผม 3 และ 2 นะครับผม ฟัน 3 มาให้นะครับ ทางช่องก็คำนวณไปตามสูตรนะครับผม ตัวเจาะนะครับ 2 3 2 4 2 5 2 9 2 3 2 4 2 5 2 9 นะครับ 3 1 นะครับ 3 4 นะครับผม 3 5 นะครับ 39 นะครับผม เลข3ตัวนะครับ 2 3 1 2 3 5 และ 2 3 9 นะครับผม รอบน้อยปกตินะครับ ทางช่องก็สนับสนุนในการเลือกซื้อนะครับ สลากของแต่ละประเทศนะครับ 0 และ 4 นะครับผม ฟัน 0 นะครับ ตัวเจาะนะครับผม 0 3 0 5 0 6 07นะครับผม40 45 46และ47นะครับผม เลข3ตัวนะครับ430 450และ460นะครับ น้อย VIP นะครับ เลขเด่นนะครับผม9และ1นะครับ ฟัน9นะครับ ตัวเจาะนะครับผม19 10 12 16 92 93 94และ96นะครับผม เลข3ตัวนะครับ190 192 194นะครับ เมื่อวานน้อยเฉพาะกิจนะครับ ก็เข้า ตัวฟันนะครับผมฟัน7นะครับ น้อยเฉพาะกิจนะครับผม ผมก็ ให้เพียงเลขเด่นนะครับผมให้เฉพาะเลขเด่นนะครับ ให้เลขเด่นนะครับ0และ8นะครับผม ฟัน0ให้นะครับ เม็ดเดียวนะครับผมนะเม็ดเดียวนะครับ087นะครับผมนะ087นะครับ ก็ลองเอาไปตัด เสียงโชคกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนะ และกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆจากทาง ช่องเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ